สวัสดีครับ วันนี้ได้เวลาเปลี่ยนน้ำมันเครื่องรถอัมเมร่าอีกแล้วครับ น้ำมัน OW 20ครับจำนวน 3 ลิตรนะครับ หรือว่าใครอยากใช้ยี่ห้ออื่นก็ได้นะครับ ที่เขาบอกในคู่มือ อันนี้เป็นคู่มือรถ อัมเมร่านะครับ ตามที่เขาบอกมานะครับ มาตรฐานเขา OW 20นะครับ มาตรฐานอุณหภูมิลบ30นะครับ องศานะครับ ฟาเรนไฮต์องศาเซลเซียสนะครับ หรือว่า 22 องศาฟาเรนไฮต์นะครับ ก็เป็น OW 20หรือว่า ถ้าจะใช้ยี่ห้ออื่นก็ได้ครับ 5W 30หรือว่า 5W 40ก็ได้นะครับ อันนี้เป็นคู่มือรถ ต้องเป็นน้ำมัน เครื่องเบนซินนะครับ ที่เขาแนะนำในคู่มือของ อัลเมร่า ก็ใช้ได้นะครับ อันนี้ของอัลเมร่านะครับ ตามที่เขาแนะนำในคู่มือ นะครับ OW 20หรือว่า 5W 30 5W 40ก็ได้นะครับ เพราะว่าอุณหภูมิมัน ใช้ได้นะครับ ลบ30 องศาเซลเซียส แล้วก็ ลบ22 องศาฟาเรนไฮต์ นะครับ อุณหภูมิสูงสุดก็140ขึ้นไปนะครับ100บวก40ขึ้นไปนะครับ อันนี้ก็ฟาเรนไฮต์ก็104ขึ้นไป ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ถ้าไม่มี แต่ที่ใช้ประจำก็คือ ของ ยี่ห้อนี้นะครับ ชิล อันนี้แท้ของชิลนะครับมันในโฆษณานะครับ ทีนี้เวลาถอดกรองครับ เราหาประแจแบบนี้มานะครับประแจปากตายแบบนี้นะครับ แล้วก็เอาสายแบบนี้ มาแล้วก็สอดเข้ามานะครับ พับครึ่ง พับเป็นห่วงขึ้นมาแบบนี้นะครับ แล้วก็เอาไปใส่ในกรอง นะครับ ใส่ที่กรองก่อน เสร็จแล้วก็ ค่อยๆม้วนพับลงด้านล่าง ม้วนตัวนี้นะครับ พับลงด้านล่างนะครับ จับสายไว้ แบบนี้นะครับ พับลงมา แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ม้วน พับมาแบบนี้ครับ ค่อยๆม้วนเข้ามาเรื่อยๆครับ มันจะได้แน่น ม้วนมาเรื่อยๆครับ มาแบบนี้ ให้ขัดอยู่อย่างนี้เลยครับ แต่แล้วก็บิดไปเรื่อยๆ โดยใช้ ด้ามต่อครับ โดยใช้ด้ามต่อนะครับ ที่ห่วงตัวนี้ ครับ เราใช้ด้าม ที่ตรงนี้นะครับแล้วก็ เราจะได้บิดออกนะครับนี่ครับกรองอัลเมร่า วิธีถอดนะครับ ถ้าใครไม่มีเครื่องมือถอดกรองนะครับก็ใช้แบบนี้อันนี้ก็ใช้บ่อยครับแบบนี้ เปลี่ยนมาหลายครั้งแล้วก็ใช้แบบนี้มาตลอดนะครับไม่ได้ใช้อย่างอื่นเลยนะครับ ว่าจะซื้อที่ถอดกรอง ก็มาได้ซื้อสักทีนะครับ ซื้อจากของอีซูซุมา นี่ครับ แล้วก็บิดไปเรื่อยๆมันจะรัดมันจะหมุนออกอย่างนี้นะครับ โอเค มีที่ถอดกรองแบบนี้ก็ใช้ได้ครับแต่ว่าอันนี้เป็นของอีซูซุนะครับซื้อมาอีซูซุอย่างเดียวเพราะว่ามีรถ2คัน คันหนึ่งก็อีซูซุคันหนึ่งก็อัลเมร่า ถ้าเป็นล่าก็ประมาณ มันจะใส่ได้ แบบนี้นะครับแล้วก็ขันออกพอดีนะครับ นี่ครับถ้าเป็นของอัลเมร่าอันนี้เป็นของ ดีแม็กนะครับ ของ ดีแม็ก 904 นะครับ ของอัลเมร่าเบอร์ไหนไม่รู้ ว่าจะสั่งก็ยังไม่ได้สั่งสักทีก็ ใช้วิธีนี้มาตลอดนะครับ ใช้สายรัดนี่มาตลอดทุกครั้งเปลี่ยนหลายครั้งก็ใช้แบบนี้มาตลอดไปดูกันเลยครับ ต้องมีถาดรองนะครับ เวลาไขน็อตเบอร์14นะครับ ประแจ แบบนี้นะครับเบอร์14เข้าไปถอดน็อตถ่ายน้ำมันเครื่องก่อนนะครับ แล้วก็เอานี่รองแต่แล้วก็ค่อยถอดกรองนะครับ ใช้ประแจนะครับเบอร์14นะครับ หัวมันจะเฉียงๆนะครับ ใช้เบอร์14นี่ครับใช้มือดันแป๊บเดียวมันก็ออกครับ แต่แล้วก็ ถังรองครับ คลายน็อตออก น้ำมันเครื่องอเมร่านี่3 ลิตรเองครับ นี่ครับได้มาเรียบร้อยน็อต เบอร์14นะครับ ปล่อยไหลไปเรื่อยๆนะครับ เอา สายรัดกับหัว ประแจนะครับปากตายนะครับสอดเข้าไป แล้วก็ หมุน หมุนนะครับ เราจะถอดมาทาง ตัวเข็มนาฬิกานะครับ หมุนมาทางนี้นะครับหมุนมาทางนี้ ก็ต้อง นะครับหมุนให้ตึงให้แน่น นะครับ เดี๋ยวยาวหน่อยก็ได้ครับ สอดนี้เข้าไป เสร็จแล้วก็ เอาพับลงมาอย่างนี้ก่อนก็ได้ครับพับลงมาแบบนี้ก่อนนะครับ เสร็จแล้วก็ สอดเข้าไป นะครับ แล้วก็ม้วน ม้วนไปเรื่อยๆครับ จนมันจะแน่น จนมันแน่นเลยนะครับ เสร็จแล้วก็หา นะครับ ถอยออกมาก่อนไม่เห็นกล้องไม่เห็นนะครับ ถ้ามีบล็อก มันก็จะง่ายนะครับแต่นี่เราไม่มี แต่ว่าทำมาบ่อยครับ นี่ครับมันก็ค่อยๆออก ออกแล้วครับ ค่อยๆหมุนนะครับ ออกมาเรียบร้อยครับ กรอง อัลเมร่า ก็ทำความสะอาดครับ พอน้ำมันเก่าไหลให้หมดนะครับ น้ำมันที่มันเยิ้มออกมาก็ เอามาเช็ดทำความสะอาดครับ ต่อไปก็ ปิดตัวนี้ครับขันให้แน่น ตึงๆมือพอนะครับไม่ต้องเอาแน่นมาก นี่ครับ เสร็จแล้วก็ใส่น็อตเข้าไป ตามเข็มนาฬิกาครับ ทำความสะอาดเสร็จ ตรวจสอบให้เรียบร้อยนะครับขันให้แน่นนะครับ ขันไม่แน่นน็อตหลุดกลางทางแล้ว เสร็จแล้วก็ ขันให้แน่นนะครับ เอาตึงๆมือ นั่นเรียบร้อยครับตึงมือพอนะครับต่อไปก็กรองตัวใหม่ครับนี่ ตัวนี้อยู่ที่130 บาทนะครับ มีมอกด้วยนะครับ130 บาทมีน้ำมันหล่อลื่นเรียบร้อยแล้วก็ หมุนเข้าไปครับ นี่ครับ หมุนด้วยมือให้แน่น ถ้าไม่แน่ใจ ไม่แน่นนะครับก็ใช้วิธีเดิม อันนี้เราหมุนไปทางนี้นะครับก็ ใช้สายรัด นะครับใช้ประแจ เวลาหมุนเข้าก็หมุนมือใช้มือหมุนให้เรียบร้อยก็ใช้ประแจแบบนี้นะครับ พันมาด้านล่าง ยาวๆหน่อยครับแล้วก็หมุนเข้าไป หมุนเข้าไปแบบนี้นะครับ ให้เป็นห่วงแบบนี้ก็ค่อยสอดเข้าไปนะครับ แล้วก็หมุนไปเรื่อยๆนะครับ มันจะได้ แบบนี้นะครับ แล้วก็ใช้เหล็ก ด้ามประแจนะครับหมุนเข้าไป อันนี้ก็ถือว่าแน่นนะครับมือหมุนเข้าไปแล้วก็นี่ช่วยเข้าไปอีกทีหนึ่งนะครับ แต่ก็ตรวจทานให้เรียบร้อย น็อตขันเรียบร้อยก็เติมน้ำมัน แต่แล้วก็เติมของใหม่เข้าไปครับอุปกรณ์ก็ ขวดน้ำอัดลมครับ อุปกรณ์ช่วยนะครับ ขวดน้ำอัดลม เวลาแกะฟอยล์นะครับแกะอย่าให้มีเศษนะครับ เดี๋ยวมันจะตกเข้าไปในเครื่อง ทำความสะอาด ให้ดีนะครับอย่าให้มีเศษอะไรที่มันหลุดรอดเข้าไปได้นะครับ พวกฟอยล์ต่างๆเนี่ย แต่แล้วก็เทลงไปครับ เอียงตะแคง OW 20ครับ ปิดขวา ดูไม้วัดน้ำมันเครื่องนะครับ ขีดบนไฮขีดล่างโล อ๋อโอเคครับ เช็ดทำความสะอาด ดูคราบน้ำมันขึ้นมาถึงที่ไฮนะครับ เนี่ยครับ ว่าโอเคนะครับ ต่อไปก็ติดเครื่องอุ่นเครื่องไว้สักพักหนึ่ง เปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยก็วอร์มเครื่อง 5 นาทีนะครับ เพื่อให้น้ำมันเครื่องใหม่มันวิ่งเข้าไปในระบบนะครับ หล่อลื่นในระบบนะครับ นี่เรียบร้อย นะครับ อันนี้ไป เมื่อเช้านี่ก็ไปเปลี่ยน น้ำมันเกียร์มาครับ อะไรที่มันทำเองไม่ได้ก็ ให้ศูนย์เขาทำ เสร็จแล้วเขาล้างรถให้เรียบร้อยครับ เนี่ยฟังเสียงน้ำมันเขาวิ่ง เข้าระบบนะครับ น้ำมันเครื่องมันจะวิ่งเข้าในระบบเรียบร้อยหล่อลื่นในระบบเรียบร้อยน้ำมันใหม่นะครับ รถ10 ปีครับ ก็หวังว่าเป็นประโยชน์นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ทำเองอะไรทำเองได้ก็ทำเองครับทำเองไม่ยาก ขอบคุณที่รับชมขอบคุณที่ติดตามครับผม สวัสดีครับ